การเลี้ยงโคนม อาชีพพระราชทาน ก่อเกียรติฟาร์ม ตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นฟาร์มโคนมของนายสมเกียรติ และนางแป้น จันดา จัดตั้งฟาร์มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นสมาชิกสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรี จำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ และเป็นฟาร์มตัวอย่างของสหกรณ์เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อเกียรติฟาร์มมีพื้นที่กว่า หนึ่ง ไร่ ปัจจุบันมีโคนม ยี่สิบสอง ตัว เป็นสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน หรือพันธุ์ขาวดำ และมีการส่งน้ำนมดิบขายให้แก่สหกรณ์ ข้อมูลบัญชีของก่อเกียรติฟาร์ม ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสามารถใช้ข้อมูลทางบัญชีมาบริหารจัดการให้ต้นทุนลดลง และมีการชำระหนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนเป็นโครงการที่ริเริ่มมาคืออยากจะให้ประชาชนที่เป็นของกระทรวงเกษตรนะที่ทำมาแล้วอ่ะ ให้ทำเกษตรอะไรก็ได้ที่มีรายได้อ่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนต่อเดือน
ได้หนึ่งไร่ได้รายได้ อื
ใช่
ม
อย่างเงี้ยแต่
ซึ่งของเราตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยพอดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ของของเรานี่หนึ่งไร่สองแสน อย่างนี้ตอบโจทย์ให้เขา เรียกว่าประสบความสำเร็จในการอาชีพคนนมอย่างเงี้ย
เพราะว่าจะได้รู้ว่าในเรื่องของภาครัฐบาลเขามองว่าหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนอย่างนี้จริง
ใช่
ทำได้เกษตรกรทำได้จริงไม่ใช่ว่าเป็นส่วนที่อ่านโยบายแล้วเราไม่เห็นผลเพราะจริงๆบางคนบอกเออมันจะได้ได้ยังไงแต่ถ้ามันมีวิธี มีวิธีทำมีวิธีปรับรูปแบบการดำเนินการให้ให้ทำได้อ่า
คุณสมเกียรติมีการก่อหนี้เพื่อการลงทุน โดยกู้เงินจากสหกรณ์มาทำฟาร์มโคนม และได้จัดทำบัญชีต้นทุน และบัญชีครัวเรือน โดยบันทึกรายการต่างๆ ลงในสมุดบัญชี และนำข้อมูลทางบัญชีมาใช้ในการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายและหนี้สินต่างๆ ในแต่ละเดือนได้ ทำให้ก่อเกียรติฟาร์มจัดการหนี้สินที่ก่อเพื่อการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืน ก่อหนี้เพื่อการลงทุน สไตล์ เจน เอ็กซ์ สุรสิทธิ์ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยทรายใต้ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดตั้งฟาร์มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ มีโคนม สามสิบสอง ตัว เป็นสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน หรือพันธุ์ขาวดำ ผลิตส่งน้ำนมดิบให้แก่สหกรณ์ คุณสุรสิทธิ์เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนม ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทาน และคนรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยสนใจในอาชีพนี้ คุณสุรสิทธิ์จึงเป็นตัวอย่างให้แก่คนรุ่นใหม่ที่สนใจประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนม คุณสุรสิทธิ์มีการจัดทำบัญชีต้นทุนและบัญชีครัวเรือน โดยใช้แอป สมาร์ทมี ที่จัดทำและพัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ มาใช้ในการช่วยจัดทำบัญชี และนำข้อมูลทางบัญชีมาใช้เพื่อการเก็บออม โดยหักจากเงินกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เพื่อการออม ส่วนเงินที่เหลือใช้จ่ายทั่วไป ทำให้คุณสุรสิทธิ์มีการเก็บออมเงินเพื่ออนาคต และประกอบอาชีพได้อย่างเติบโตมั่นคง และมีเงินสำรองใช้ในกรณีฉุกเฉิน แฮชแท็ก ออมก่อนใช้ สไตล์ เจนซี ความแตกต่างบนความเหมือน เกษตรกรทั้งสองเจเนอเรชั่นประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมเหมือนกัน มีการจัดทำบัญชีต้นทุนและบัญชีครัวเรือนที่แตกต่างกันตรงที่ คุณสมเกียรติ เกษตรกร เจน เอ็กซ์ จัดทำบัญชีโดยบันทึกรายการลงในสมุดบัญชี คุณสุรสิทธิ์ เกษตรกร เจนซี จัดทำบัญชีโดยบันทึกรายการลงในแอป สมาร์ทมี แต่เกษตรกรทั้งสองราย มีการนำข้อมูลทางบัญชีที่จัดทำขึ้นมาใช้เพื่อบริหารจัดการหนี้สินที่ก่อเพื่อการลงทุน และเก็บออมเพื่ออนาคต ทำให้เกษตรกรทั้งสองราย ประกอบอาชีพไปได้อย่างเติบโต มั่นคง ยั่งยืน และไม่จนด้วยบัญชี